สวัสดีครับ นี่ร้านรันอารามนะครับมานี่มากับอีกหนึ่งบิ๊กไบค์นะครับโอ้โหนี่ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็คือรุ่น CB650F ของค่าย Honda นั่นเองนะครับ ขอแล้วนะดูกันชัดๆนะครับ ของแต่งตรึมมากคันนี้จัดเต็มจริงๆนะฮะเดี๋ยวดูเจ้าของนะครับ ดูเจ้าของนิดนึงนี่คือคุณต้องนะครับเป็นเจ้าของรถนะครับ ให้ดูความงามที่รถก่อนนะครับ นะฮะ ของแต่งนะครับ ของแต่งคุณต้องบอก จิ๊บจิ๊บครับแต่งไปไม่เยอะฮะเกือบเกือบ200,000แล้ว <laughs> ไม่เยอะเลยนะครับไม่เยอะเลยเกือบราคาเท่ารถแล้ว <laughs> รถนี่รุ่นนี้อยู่ประมาณ200,000กว่า
280,000
280,000ประมาณนั้นนะครับ แต่แต่งรถไปแล้ว200,000ก็
288,000
288,000นะครับ แต่แต่งรถไปแล้วก็200,000เท่าไหร่ครับ
ประมาณ200,000ครับ
200,000ถ้วนนะครับ ก็เพิ่มอีกนิดนึงได้อีกคันหนึ่งอ่ะ <laughs> ไม่เยอะเลยแต่งไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็คุณต้องก็เลยรู้สึกเป็นห่วงนะครับ เป็นกังวลนะครับ เวลาไปจอดไหนนะครับ เพราะว่า ใครเห็นแบบนี้ก็อยากได้เนาะนะก็ป้องกันเขานิดหนึ่งดีกว่านะครับ ก็เลยมาติดสัญญาณกันขโมยนะครับ รุ่นท็อปเลยตอนนี้นะครับ เป็นรุ่น two way นะครับ ป้องกันเขานิดหนึ่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ เวลาใครมายุ่งใครมานั่งนะรถลอยๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็ร้องที่รถอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาเตือนเราที่รีโมทด้วย 5 วิอยู่แล้วนะครับ เราเป็นรีโมทสุภาพเตือนดีๆก่อนนะครับ ว่าอย่ามายุ่งกับรถเรา แต่ถ้าเขาไม่เชื่อ หลังจากที่เราเตือน 5 วิแล้วยังโดนยังนั่งต่อเนื่อง มันจะร้องยาว 15-20 วินาทีนะครับ แต่อย่างเงี้ยที่ผมคุยเนี่ยคือมันผ่านไปแล้วประมาณสัก 5 วินาที 6 วินาทีเนี่ย เวลาใครมาโดนมันก็จะร้องเตือนแค่ 5 วิเหมือนเดิม นะฮะ มาเตือนเราด้วยที่รีโมทด้วยไหมหยุดละ แต่ถ้าเขาโดนต่อเนื่องนี่สิอ่ะเขาโดนต่อเนื่องนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ก็คือเตือนดีๆก่อน 5 วิ ถ้าไม่เชื่อจะร้องยาวอย่างนี้ละ คือร้องขอความช่วยเหลือ ร้องเรียกให้คนมาดูเยอะๆนะครับ โจรมันก็จะกลัวนะครับ แล้วก็จะหนีไป แต่ถ้าเผอิญครับ หลายๆคนนะครับ เป็นคนไทยครับ อย่างที่บอกขี้เกรงใจ เวลาไปจอดในที่ไหนในที่แบบ แบบไม่ต้องการรบกวนคนอื่นเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เรายังต้องการความปลอดภัยที่รถนะครับ เราก็สามารถเลือกล็อกในโหมดปิดเสียงได้ครับ ล็อกแบบปิดเสียงครับ เวลาใครมาโดนรถนะครับ มันก็จะไม่มีเสียง มันก็จะมีแต่ไฟขึ้นกระพริบกระพริบเห็นไหมฮะ แล้วก็มาเตือนเราที่รีโมท แต่ตรงรีโมทเนี่ยมันจะมีเสียงนะครับ แล้วก็สั่นด้วยนะครับ แล้วก็แสดงภาพด้วยนะครับ แต่ที่รถเนี่ยไปจอดไหนมันจะไม่มีเสียง เวลาใครมาโดนมันก็จะเป็นไฟกระพริบ หลายคนก็เลยถามว่า เอ้า มีแต่ไฟกระพริบอย่างนี้แล้วมันจะปลอดภัยไหมเล่า ปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะว่าโจรคิดจะขโมยเขาจะมาแทงรูกุญแจเรานะครับ ไม่ว่าจะใช้วิธีการแทงรูกุญแจนะครับ กุญแจผีตัวทีต่อสายตรงช็อตไฟเลี้ยว อะไรก็ตามถ้ามายุ่งกับรถเราเมื่อไหร่นะครับ ถึงแม้เราจะอยู่ในโหมดปิดเสียง มันจะร้องขอความช่วยเหลือทันที แล้วก็จะตัดการสตาร์ทให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมรบกวนคุณต้องช่วยขันสตาร์ทรถตัวเองนิดนึงครับผม โอเคครับ ไม่ติดใช่ไหมครับ
ไม่ติดครับ
อันนี้เป็นกุญแจรถของคุณต้องเองเลย
ใช่ครับ
ยังสตาร์ทไม่ติด ตัวทีกุญแจผีต่างๆนานาต้องกลัวไหมครับคุณต้อง
ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
ไม่กลัวแล้วนะครับ
ครับผม
นะครับเมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับ ผมอยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับล็อกแบบปิดเสียงนะครับ เวลาแทงกุญแจเปิดปุ๊บกดสตาร์ทไม่ติดรถร้องเลยแต่ตอนนี้ปลดล็อกแล้วนะครับเปิดให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ปลดล็อกแล้วนะครับเห็นไหมครับไม่ร้องแล้วเห็นไหมครับดูกดนะครับ เห็นไหมครับปกติเลยติดปกติเลยนะครับเสียงท่อโหดมาก
ครับผม
<laughs> นะเสียงท่อโหดมากนะให้ดูท่อนิดนึงฮะ โอ้โห
ด้านนี้ก็จะมี
จัดของดีของดี ของดีจริงๆนะเพราะว่า โอ้ยผมเห็นแล้วผมชอบนะ ของแต่งเยอะดูนี่เดี๋ยวโช้ค O-ring นอกเรื่องนิดนึงนะครับขอนอกเรื่องนิดนึงนะดูของแต่ง <laughs> นะครับกลับมาที่เรื่องเรานิดนึงนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชันเปิดไฟหน้าได้ด้วยนะครับได้ที่รีโมทเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ CB650F นี่เห็นไหมไฟหน้าเปิดแล้ว แล้วก็สั่งดับนะครับ หลายคนก็ถามอีกครับมันจะมีประโยชน์ไงพี่มีนะครับมีเพราะว่าในกรณีเราออกจากบ้านแล้วเราลืมเปิดไฟหน้าบ้านเนี่ยครับแล้วเปิดกลับบ้านมืดอย่างเงี้ย ปั๊บพอเข้าบ้านปุ๊บมืดเลยเราดับไฟนะครับเราดับเครื่องไงฮะพอถึงหน้าบ้านเราก็ปิดสวิตช์ off ใช่ไหมครับแล้วก็จะลงไปขันกุญแจใช่ไหมครับมันก็มืดครับมันจะมีปัญหาเราจะแทงรูกุญแจหาไม่เจอเราก็เปิดอย่างนี้แหละครับแล้วก็ขันกุญแจเข้าบ้านได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกครับ ถ้ามันมืดปุ๊บเนี่ยหน้าบ้านมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเปิดไฟแสงสว่างไว้เราก็จะเห็นนะครับเราก็จะปลอดภัยพอถึงในบ้านเสร็จเราก็กดปิดนะนี่คือฟังก์ชันที่เรามอบให้นะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันค้นหารถนะครับสามารถค้นหารถได้เลยนะครับในกรณีเราเข้าห้างแล้วออกมาหาไม่เจออย่างเงี้ยครับเราก็กด4ครั้งไว้ครับ รถมันจะร้องขึ้นมา พอเจอรถเราก็ ปลดล็อกไปนั่นเองนะแล้วก็ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายเรายังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับสำหรับรุ่น CB650F เราก็มีให้นะครับแต่ขออนุญาตนะไม่บอกในส่วนของรายละเอียดนะครับแต่ได้บอกกับเจ้าของรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือคุณต้องนะครับนี่ให้ดูโอ้โห อีกนิดนึงไม่ธรรมดานะครับอันนี้เขาเรียกอะไรชุดเกียร์โยงใช่ไหมครับ
เกียร์โยงครับใช่ครับ
ชุดเกียร์โยงนะครับก็จะมีฝั่งที่เป็นอันนี้ฝั่งที่เป็นเบรกนะครับ
ครับผมส่วน
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเกียร์ฝั่งเกียร์นะครับ
กับ quick shifter
ฮะโอ้โหชุดเกียร์เท่าไหร่ครับนี่
ชุดเกียร์อย่างเดียว6,000ครับ
6,000นะครับแหมนะถูกๆนะฮะเกือบหมื่น <laughs> นะนิดหนึ่งนิดหนึ่งโอเคนะครับอ่ะเรามาคุยคุณต้องสวัสดีครับคุณต้องครับ
สวัสดีครับ
คุณต้องไม่ทราบว่าทราบข่าวจาก runalarm จากช่องทางไหนครับ
ดูทาง YouTube ครับ
ดูทาง YouTube มาเลยนะครับตอนไปพิมพ์หาเนี่ยหาคำว่าอะไรครับ
ครับผม ตอนจะพิมพ์หาคำว่าสัญญาณกันขโมยอะไรพวกเนี้ยครับผม
ของ CB650F มันก็เด้งขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใน Google
ใช่ครับใน Google
นะครับ แล้วก็เข้าไปดูใน YouTube ต่อนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจ
ใช่ครับ น่าสนใจใช่ครับ
ก็เลยมาใช้บริการนะครับแล้ววันนี้ได้ใช้บริการกับรถ
ใช่ครับ
โอ้โห ลูกรักนี่สุดหรูเลย
ครับผม
นะครับ มันได้เหมือนใน YouTube ไหมครับ
ได้เหมือนใน YouTube เลยครับ ประทับใจมาก
ครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันพิเศษนะครับ คุณต้องก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่เกิดความสงสัย
ครับผม
นะครับ มาถึงก็ถามผมก่อนเลยว่ามันคืออะไรนะครับนะ
ครับผมใช่ครับ
วันนี้ได้รู้แล้ว
รู้แล้วครับ
นะครับ ชอบไหมครับ
ชอบมากครับ
นะครับ แต่ว่าขออนุญาตไม่บอกเนาะ
ได้ครับ
แล้วก็คุณต้องก็แต่งรถมาค่อนข้างเต็มเนาะ
ครับใช่ครับ
ก็อันตรายนะพูดถึงสมัยนี้นะครับ เราก็ป้องกันเขาดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
คุณต้องมีอะไรจะ บอกกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ เพื่อความปลอดภัยของรถของท่านนะครับก็เลือก runalarm เลยครับ
นะครับเพื่อความ
ครับผม
safety ของตัวท่านเองนะครับ
ใช่ครับผม
ยังไงวันนี้ทาง runalarm ก็ต้องขอขอบคุณคุณต้องเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติเลือกใช้บริการของ runalarm นะครับ
ครับผม
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับกับรุ่น CB650F อยากหาสัญญาณกันขโมยคุณภาพนะครับ ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ runalarm นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 08196996 536 นะครับ หรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ add ID เพื่อนเลยครับ พิมพ์คำว่า runalarm ติดกันครับ RUNALARM นั่นเองนะครับ ยังไงวันนี้ทาง runalarm ขอบคุณครับ สวัสดีครับ